สวัสดีครับแบบโกโก้ แล้วก็ลงแรงโง่ๆเหมือนเดิม นี่ คำคมคำเคิมเราก็เล่นได้ เปลี่ยนจากคำคมคำเคิมเป็นคำเค็มดีกว่า จะรั่วกับคำพูด เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง GaiGoRun ด้วยนะครับ ไปชมคลิปกัน จบได้ เออกาลีแชทตีไปแล้ว ตีบ้านฟรี สวย โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่จิ้มสองทีตายเลยอะครับ มันแรงเกิน เฮ้ย มันแรงขนาดนี้เลยวะ สงสัยต้องลองเอาไปเล่น offlane แล้วมั้ง จะเล่นลิงไหมเออโร่อยู่ไหนวะ เออโร่เป็น fighter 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 นี่ กดเออโร่มาก่อนเลย โอ้โห เห็นแล้วก็ตกใจอะครับ ไม่มี skill เลย <laughs> ตัวที่แบบไม่เคยเล่น แจะ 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 อุ้ย แรงกว่า โอ้โห อดได้ first blood เลยว่ะ โอ้ย เอาเลยเหรอเพื่อน อย่าให้เพื่อนเราตายเปล่า เอ้ย เพื่อนเราไม่ตาย <laughs> อย่าให้เพื่อนเราเสีย skill เปล่า สนิทน่าจะวิ่งตามมาเมื่อกี้ เปิดก่อนได้เปรียบ ไม่ได้นะแพนด้ายังมีเวลสี่เลย โห พลาดว่ะ ด้าไม่มาว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ครับจะสู้ทำไมล่ะ สักเท่าไหร่วะ ไปทันบนดีกว่า ตามด้วยล่อนาตยาต่อ ตัดเลือดแล้วไม่ออกอะเราออกเป็น ดาบอึดแล้วกัน ด่ามาการบ้านทันปะ โอ้โหนิดเดียววะ ฟิกเกอร์ตอนบินไม่ได้เหรอวะ เสียวซ่านิดกลับก่อน เมื่อกี้เห็นเอลสูแล้ว เฮ้ยอ้อยใจเย็นโอ้โหอ้อย ไหวป่ะไหวป่ะอ่ะ ไม่ได้ต้องถอย เจ็บ ต่อได้ไหม เพื่อนแมวเอาให้ก็ได้อะ ปล่อยแม่งเล่นไปอะ มึงเพิ่งรู้เหรอเพื่อนมึงพิมพ์อะไรเพื่อน เออมึงเพิ่งรู้เหรอ <laughs> กูจะรู้เหรอกับพวกมึง อ่านเกมไม่ออกกันนึกไงวะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
มึงก็เป็นเด็ดซูมนะเอลสูตัวเนี้ย หมั่นไส้วะขอได้ไหม หมั่นไส้วะ เริ่มหมั่นไส้มั้ยไอ้สัส
An enemy has been defeated.
สวัสดีครับผู้ งงเลยครับน้องเชิงไม่หนาพอไง เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่ <laughs> คนเรามันพลาดกันได้ ยี่กวนตีนว่ะกู ยี่เกลียดตัวเองว่ะกวนตีนจบได้จบได้ละ จบได้จบได้ จบได้จบได้จบได้ จบเลยจบเลย รอบนี้ตายของจริงแน่มึง อยู่บ้านแล้วนะ ได้วะ กูยังตายก่อนอยู่บ้านอีก โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงก็ชนะ โคตรปั่น เฮ้ยปั่นทั้งกูปั่นทั้งทีมอะ และอย่างน้อยก็ยังดึงดึงกันได้อยู่ เฮ้ย โคตรฮาเลยเว้ย ในแรงคอนสิบกว่าดาวเนี่ย เออมันว่ะ มันคนละแบบ เจอตี้ตึงตี้ดีก็อย่างเงี้ย โอ้ป่าเราที่โหลเลยเดี๋ยวเพื่อน ชื่อนายอย่างตึงอะ แต่ไม่ตึงเหมือนฝีมือเลยว่ะ เกมนี้ตายเยอะไปหน่อยถึงว่าตัวมันบางไม่ค่อยได้ออกของแท้งออกแค่ เกาะชิ้นเล็ก ท่านผู้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยเป็นกำลังใจกับผมแล้วเจอกันครับผมคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรฝากติดตามกันด้วยครับ แล้วเจอกันครับผม